ท็อฟฟี่เมนเอเวอร์ตันถูกตัด สิบ คะแนนครับ ฐานผิดกฎทางการเงิน นับเป็นทีมที่ หก ในประวัติศาสตร์ลีกสูงสุดของอังกฤษที่โดนตัดแต้มระหว่างฤดูกาล ซึ่งถือว่าเป็นการตัดคะแนนที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันฟุตบอลอังกฤษ ติดตามได้ที่นี่ครับ BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีก นำเสนอโดย Suzuki Triple Bonus Deal ดีลจัดเต็มแบบนี้เฉพาะวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น ขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บี แอล สยาม ดอท คอม ติดตามชมคลิปไฮไลท์พรีเมียร์ลีกได้ที่ YouTube BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพี่ทิเด้อ Online Station ครับ และ บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนกับ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการนะครับ ท่านผู้ชมครับ สโมสร เอเวอร์ตัน ทอฟฟี่ สีน้ำเงินถูกตัด สิบ คะแนนนะครับ ในฐานะของการผิดกฎทางการเงินของพรีเมียร์ลีกนะครับ หรือว่า พี แอนด์ เอส นะครับ ที่ว่าด้วยเรื่องของการบริหารจัดการสถานะทางการเงินของสโมสรให้มั่นคง หรือที่เรียกกันว่าการทำกำไรและความยั่งยืนนั่นเองนะครับ
ปรากฏว่าเจ็บ
ซึ่งการตัดคะแนนในครั้งนี้ทำให้เอเวอร์ตันนั้นเหลือเพียงแค่
ใช้
สี่ คะแนนเท่านั้นครับ หล่นมาอยู่อันดับที่สองจากท้ายตารางทั้งหมด ยี่สิบ ทีมด้วยกัน สาเหตุที่ถูกตัดแต้มครับ นั่นก็คือการบริหารจัดการของฟาฮัดโมชิรี เจ้าของทีมนั้นขาดทุนย่อยยับถึง สามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ในช่วงเวลา สาม ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ซึ่งการขาดทุนแบบนี้เกินกว่าแนวทางที่พรีเมียร์ลีกนั้นกำหนดเอาไว้ โดยอนุญาตให้ขาดทุนได้สูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ต่อ สาม ฤดูกาลนะครับ
ดูครับ
ทั้งนี้เอเวอร์ตันถูกตัดเหลือเพียงแค่ สี่ คะแนนเท่านั้น ทำให้พวกเขาตกไปอยู่ในอันดับที่ สิบเก้า ของตารางคะแนนนะครับ
ไม่ดีนะครับ
มีคะแนนเท่ากับทีมบ๊วยนั่นก็คือเบอร์ลี่นั่นเอง
การเนอร์ไม่ต้องทำอะไรครับเลี้ยง
ผมนำเสนอเรื่องราวของ story สีน้ำเงินของเอเวอร์ตันในส่วนของตรงนี้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยสโมสรมีความมั่นใจว่าเนื่องจากการสูญเสียบางส่วนนะครับเกี่ยวกับโควิด สโมสรจะรอดพ้นจากการดำเนินการของพรีเมียร์ลีกนะครับสำหรับกฎการละเมิดทางการเงิน แต่มันมาจากการบริหารนะครับที่มีค่าจ้างเพิ่มขึ้นถึง สิบเจ็ด ล้านปอนด์รวมถึงเป็นเงินนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านปอนด์ด้วยกัน กลุ่มแฟนบอลของเอเวอร์ตันที่อังกฤษเองระบุว่าทีมบริหารเหมือนกับไม่มีแผนงานที่แท้จริงในการทำงาน เจ้าของก้าวมาคุมทัพซื้อทีมนะครับโดยที่ไม่ค่อยได้รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็เซ็นสัญญานักบอลที่มีราคาแพง และไม่ใช่การเซ็นสัญญาทางธุรกิจที่ชาญฉลาดนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับไม่อนุญาตให้ผู้อำนวยการสโมสรมีบทบาทสำคัญในโครงสร้างของทีม จนนักวิจารณ์ที่อังกฤษหลายคนครับมองว่าฟาฮัดโมชิรีกำลังเป็นผู้ทำลายเอเวอร์ตันด้วยตัวเขาเองหรือไม่ สิ่งที่เป็นแรงบวกครับก็คือหางเลขจากสงครามครับไม่เพียงแต่สโมสรเชลซียอดทีมในมหานครลอนดอนเท่านั้นนะครับที่เกิดผลกระทบจากพิษสงครามที่รัสเซียบุกไปยูเครน แต่เอเวอร์ตันก็เสียหายหนักไม่แพ้กัน
ของพวกเขาก็
เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยได้ระงับข้อตกลงในการเป็นสปอนเซอร์เชิงพาณิชย์ทั้งหมดกับบริษัทรัสเซียครับ นั่นก็คือ ยู เอส เอ็ม Megafon แล้วก็ Yota นะครับสามบริษัทโดยมีผลทันที น่าสนใจก็คือว่าประมาณการกันว่ามูลค่าทั้งสิ้น สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับเป็นรายได้ประจำปีเนี่ยทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมาจากการที่มีเงินมาจากรัสเซียเท่ากับว่าพวกเขาเนี่ยเงินหายไปทันทีมากกว่า หกสิบหกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์
บอลมันเป็นใจ
นั่นก็เพราะว่าอาลิเชอร์อุสมานอฟครับ
โอ้หรือเปล่านะครับ
กระเป๋าเงินซึ่งมีความสนิทสนมกับวลาดิเมียร์ปูตินชาวรัสเซียนั้นได้ออกไปจากทีมนะครับอุสมานอฟเป็นเจ้าของบริษัท ยู เอส เอ็ม Holding ที่มีฟาฮัดโมชิรีผู้ถือหุ้นใหญ่ของสโมสรเอเวอร์ตันนั้นเป็นประธาน แน่นอนที่สุดครับอุสมานอฟนั้นเป็นกระเป๋าเงินนะครับของโมชิรีเป็นที่ทราบกันว่าอุสมานอฟพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอกว่า สามสิบ ล้านปอนด์เพื่อเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ชื่อสนามแห่งใหม่ของเอเวอร์ตัน ซึ่งสร้างอยู่ในตอนนี้นะครับที่แบรมลีย์มัวร์ด็อกมีมูลค่าการก่อสร้างมากกว่า สองร้อย ล้านปอนด์ รายละเอียดของสัญญาก่อนหน้านี้คาดว่าอาริเชอร์ สิบ ปีนะครับที่จะเซ็นและจะใช้ชื่อสนามแห่งใหม่ว่า ยู เอส เอ็ม แทนที่ของ Goodison Park นอกจากนี้เนี่ย ยู เอส เอ็ม ครับยังถือลิขสิทธิ์ชื่อของสนามซ้อม Finch Farm ด้วยสัญญามูลค่า สิบสอง ล้านปอนด์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ตอนนี้ถือว่าวุ่นวายอย่างที่สุดนะครับในเรื่องของการบริหารที่เป็นเรื่องภายในส่องกระจกหกด้านดูแล้วนี่คืองานหนักมากครับและก็เป็นงานที่ท้าทายสุดๆนับตั้งแต่มายืนอยู่บนลีกสูงสุดครบรอบปีที่ เจ็ดสิบ ของสโมสรเอเวอร์ตัน อย่างไรก็ดีครับสโมสรนั้นยืนยันที่จะยื่นอุทธรณ์จนถึงที่สุดเพราะเชื่อว่ามันไม่แฟร์นั่นก็เพราะว่าทำไมพวกเขาโดนอยู่ทีมเดียวครับเนื่องจากยังมีสโมสรอื่นที่เจอกับข้อหาเหล่านี้เช่นกันนะครับแต่ไม่ถูกลงโทษอะไรเลย ท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้เคยมีสโมสรในลีกสูงสุดทั้งสิ้นนะครับหกทีมโดนโทษแบนแล้วก็โดนตัดแต้มแบบนี้นะครับ ก็มีสองทีมที่โดนตัดนะครับก่อนหน้านี้ในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง เก้าสิบเอ็ด นั่นก็คืออาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มีปัญหาทะเลาะวิวาทกันในสนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนตัดหนึ่งคะแนนแล้วก็อาร์เซนอลโดนตัดสองคะแนนครับและถ้าย้อนกลับไปก็คือปี หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นั่นก็คือสโมสรซันเดอร์แลนด์นะครับโดนตัดสองคะแนนเนื่องจากส่งนักฟุตบอลที่ไม่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ลงสนาม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง เก้าสิบเจ็ด นะครับสโมสรมิดเดิลสเบอร์นั้นก็เป็นทีมที่โดนตัดคะแนนนะครับเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยมีปัญหานะครับก็คือผู้เล่นป่วยเป็นไข้หวัดแล้วก็เหลือผู้เล่นชุดใหญ่สิบหกคนแล้วตัดสินใจไม่ยอมลงสนามตามโปรแกรมในการเจอกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์สครับสุดท้ายแม้ว่าพวกเขาจะกลับมาลงสนามครับแต่ว่าลีกนั้นตัดสินใจตัดไปแล้วสามคะแนนครับและสุดท้ายเนี่ยมิดเดิลสเบอร์ตกชั้นนะครับ และในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ครับพอร์ตสมัธปอมปีนั้นก็โดนเล่นงานไปถึงเก้าคะแนนนะครับเนื่องจากการบริหารจัดการที่ติดลบและในปีนั้นพวกเขาก็ตกชั้นและไม่เคยได้ขึ้นมาอีกเลย ส่วนเอเวอร์ตันเป็นเคสล่าสุดและโดนหักคะแนนมากที่สุดในประวัติศาสตร์นั่นคือสิบแต้มด้วยกันครับ ติดตามกันต่อครับกับประเด็นนี้และประเด็นร้อนๆในพรีเมียร์ลีกได้ที่นี่ครับBeeLamsingTVดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกครับพี่ทิเดยสู้ๆท็อฟฟี่แมน ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี